สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้มาพบกับช่างต๋อยบ้านดอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาปะยางนะครับ ปะยาง เจ้า อะไร จี พี เอ็กซ์ อะไร ซี อาร์ เอส สองร้อย ยางนี้เป็นยาง tubeless นะครับดูที่จุ๊บนะครับ นี่ครับ tubeless เนี่ยจะเป็นยางที่ไม่มียางในนะครับ ลูกค้าบอกให้เปลี่ยนยางในนะครับมาถึงปุ๊บบอกเปลี่ยนยางในหน่อยผมบอกเปลี่ยนไม่ได้นะครับไม่มียางในนะครับ ก็วิธีหารอยรั่วนะครับอันดับแรกเราต้องหารอยรั่วก่อนก็คือ เติมลมเนาะ อัดลมเข้าไปก่อนครับ อัดลมเข้าไปแล้วเราก็มองด้วยตาเปล่า นะครับ มองด้วยตาเปล่าก่อนว่า เขาเหยียบอะไรมาหรือเปล่านะครับ นะครับให้ดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ถือว่าได้ทำความสะอาดยางไปด้วยครับ มีตำหนินี่นะครับมีแผล แต่ว่าเราก็อย่าเพิ่งฟันธงว่าเป็นตรงนั้นนะครับเราต้องหาน้ำแฟบมาใส่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาน้ำแฟบก่อนนะครับ นี่เจอรอยรั่วแล้วนะครับ รูเล็กๆครับ เราก็นำหูมันก่อนครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ เราก็จะแทงเหล็กตะไบ นี่นะครับเราก็จะใช้เหล็กแหลมแทงนะครับ แทงมันเข้าไป
ไม่แย่งกัน
แล้วเราก็แทง ใยไหม นี่ครับ เดี๋ยวลองน้ำให้ดู อัดลมเข้าไปอีกครับ อยู่อิ่งติ้งนะครับไม่มีรั่ว ไม่มีซึม